สวัสดีค่ะ Charms ASMR ในเวอร์ชั่น หนังสือที่ลูกเลือกมาอ่านนะคะ ก็เล่มหนาเบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มเลยจ้า ดูค่ะ นี่คือหนังสือที่น้องข้าวเลือกมาอ่านในสัปดาห์นี้นะคะ Sebastian Klein verdans hundrede farligste dyr นะคะ ก็หมายถึงว่าสัตว์ที่เป็นอันตรายที่สุด หนึ่งร้อย ชนิดของโลกนะคะ นี่ตามรูปภาพนี้เลยค่ะ ก็เสืองูเอยอะไรเอยนะคะ เปิดมานี่ หนึ่งร้อย ชนิด ภาพตรงนี้ก็มี สี่สิบ กว่าชนิดนะคะ สี่สิบ ชนิดมีอะไรบ้างนะคะ ไปไวๆนะคะ ดูสิคะ มีฮิปโป มีแรดนะคะ มีสิงโต มีเสือ มีหมูป่า มีปลาด้วยนะคะ แล้วก็มีแมงป่องนะคะ แล้วก็มีนี่แพะก็แพะสีขาวนี้นะคะ ยุงก็มีจ้า แล้วก็หมีขาวนะคะ วัว ปลาวาฬ งูนะคะ แล้วอันนี้ปลามังกรนะคะ เสือ เสือดาวด้วยค่ะ มีเสือธรรมดา เสือดาว แล้วก็มีสมเสร็จด้วยนะคะ สมเสร็จนี่เป็นสัตว์สงวนของเมืองไทยเนาะ ตอนนี้ที่บ้านเรามีสมเสร็จก็อยู่ในสวนสัตว์เท่านั้นนะคะ สมเสร็จหนึ่งในเก้าชนิดของสัตว์สงวนนะคะ นี้เรามาดูกันเลยว่ามันมีเยอะแยะตะแปะแต่สิ่งที่คุณแม่น้องข้าวจะนำมาอ่านให้พี่ๆน้องๆ แล้วก็แปลให้พี่น้องๆฟังเลยนะคะ มีอยู่หนึ่งเรื่องที่สัตว์อื่นๆน่ะ เราหลายท่านทางเอเชียเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามีเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งช้างเอยงูเอยเสือเอยอะไรเนี่ยเรามีมากทางฝั่งเอเชียใช่ไหมคะ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่ๆน้องๆอาจจะไม่รู้กันนะคะ ว่าสัตว์ที่เป็นอันตรายที่สุดในโลกหนึ่งในร้อยนั้นก็คือนี่จ้า Menneske หมายถึงคนค่ะ คนมนุษย์อยู่ที่หน้า สองร้อยสิบ เราเปิดกันไปเลยนะคะ นี่แหละจ้ะ อันนี้ที่เราไปดูกันว่าทำไมซิมบัสเตียนคือคนนี้นะคะ เขาเขียนว่าคนเนี่ยเป็นอันตราย เป็นสัตว์ที่เป็นอันตรายที่สุดในหนึ่งร้อยชนิดนะคะ เราอ่านกันเลย เฮียเดี๋ยวปรับแสงไฟหน่อยนะคะ หันมาตรงไฟนี่ค่ะ โอ้โห แสงก็ไม่ค่อยดีนะคะ Her har vi de så verdens farligste dyr.
Og der er ingen tvivl, mennesket er nemlig suverænt den farligste skabning på jorden. Nogen vil måske sige, at mennesker ikke er et rigtigt dyr, men det er forkert. Mennesket er nemlig lige så meget et pattedyr som en ko, en mus og en abe. สำหรับย่อหน้านี้นะคะก็แปลว่า บางคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่า เอ๊ะ มนุษย์นี่จะเป็นสัตว์ที่อันตรายที่สุดในในผืนโลกนี้ได้ยังไงนะคะ แล้วหลายคนก็คิดว่า ไม่ใช่หรอกมันไม่จริง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่เขาเถียงเถียงกันเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ผิดหมดเลย มนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เหมือนกับวัว หนู แล้วก็ลิงนะคะ ไปกันต่อจ้า For længt de fleste dyr på jorden er mennesker en farlig fjende, og for mange dyr endda den største fjende, de overhovedet har. Men sjovt nok er mennesket også sin egen værste fjende. Ingen andre dyr slår nemlig lige så mange mennesker ihjel som mennesker selv. สำหรับตรงนี้ย่อหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีสัตว์ชนิดใดที่ฆ่ากันเองเนี่ยได้มากเท่ากับมนุษย์ฆ่ากันเองนะคะ I de sidste hundrede år har krig mellem mennesker i gennemsnit kostet cirka to millioner mennesker liv om året. ในหนึ่งร้อยปีที่แล้วที่ผ่านมาการเกิดสงคราม ก็ทำให้มนุษย์ฆ่ากันเองสูญเสียมนุษย์ไปถึง สอง ล้านคนนะคะ ต่อปี Men det er ikke nok. Mennesker slår også hinanden ihjel. แต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอเท่านั้น มนุษย์เราก็ยังเข่นฆ่ากันต่อไปนะคะ Selv når de ikke er i krig. ถึงแม้ว่าจะไม่มีช่วงภาวะสงครามเราก็ยังฆ่าแกงกันอยู่นะคะ Omkring fem hundrede mennesker bliver hvert år myrdet på grund af uenighed ก็ประมาณ ห้าแสน คนนะคะ ที่ต้องเสียชีวิต เนื่องจากการที่เราไม่ การที่เราขัดแย้งกันค่ะ เนื่องจากการที่เราขัดแย้งกัน แล้วก็ ulykkelig kærlighed คือ หนึ่งก็คือตกลงกันไม่ได้ขัดแย้งกันอุบัติเหตุ แล้วก็ความรักต่างๆนะคะที่ที่ ขัดแย้งในเรื่อง penge eller alt muligt muligt andet เกี่ยวกับเงินหรือเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ Så uanset hvor du bor i verden ไม่ว่าคุณจะอยู่แผ่นดินไหนตำบลใดของโลกใบนี้นะคะ er risikoen for at blive slået ihjel af et menneske større end chancen for at blive slået ihjel af bogens øvrige nioghalvfems dyr tilsammen ก็ไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนตำบลใดคุณก็อาจจะถูกทำร้ายร่างกายถึงแก่ชีวิตจากมนุษย์ ด้วยกันนะคะ ก็โอกาสที่จะเกิด เหตุการณ์แบบนี้ที่มนุษย์ฆ่ากันอะไรกันเนี่ยนะคะ เก้าสิบเก้า หนึ่งใน เก้าสิบเก้า เลยนะคะ กับเมื่อเทียบกับ สัตว์เนาะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าแปลถูกไหมคะ Er bogen øvrige อ๋อ เป็นหนึ่งในหนึ่งร้อย ในหนังสือเนี่ยมี เก้าสิบเก้า ชนิดของสัตว์นะคะ คนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ De dyr vi alle sammen bør frygte allermest er også os selv เขาบอกว่า สัตว์อันตราย <laughs> ในในเล่มนี้มีหนึ่งร้อยชนิดนะคะ De dyr นะหมายความว่าสัตว์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ว่าอันตรายแล้วนะคะ ยังไม่เท่ากับมนุษย์เราด้วยกันเองค่ะ นี่ ก็มาดูข้อเท็จจริงที่เขาสำรวจออกมาแล้วนะคะ มนุษย์เนี่ยค่าเฉลี่ยของมนุษย์หนึ่งคนก็มีน้ำหนักอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลนะคะ มีอายุที่ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ อาหารที่เรากินก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ฟันเคี้ยวฟันบดนะคะ ความเร็วของมนุษย์มนุษย์วิ่งได้ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ความสูงของมนุษย์ก็คือ หนึ่งจุดเก้า เมตรนะคะ แล้วก็ อยู่ที่ไหนนะคะ มนุษย์ก็อยู่ทุกที่ในโลกใบนี้ค่ะ ตรงนี้เขาก็บอกว่าโลกเราเนี่ยมีเท่าไหร่นะคะก็ b t e n s t e r s ก็คือมีประมาณ เจ็ด ล้านคนนะคะ ตามที่หนังสือเล่มนี้พิมพ์มาเนาะ เดี๋ยวปีไหนเราไปดูกัน แล้วก็ ต่อปีเนี่ยค่ะ มนุษย์เนี่ยตายเพราะเข่นฆ่ากันเองอยู่ที่ สองจุดห้า ล้านต่อปีค่ะ หนังสือเล่มนี้เขาพิมพ์มา คุณลูกหลับไปนะคะ แล้วก็มีไอ หนังสือเล่มนี้พิมพ์มา ปี สองพันสิบห้า ก็ผ่านมา สองพันสิบห้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปี สองพันยี่สิบสอง ก็ผ่านมาที่ เจ็ด ปีนะคะ ข้อมูลตรงนี้คือ เจ็ด ปีที่แล้วจ้า แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็มีพิมพ์ใหม่อีกครั้งในปี สองพันสิบเก้า นะคะ ขายดิบขายดีนั่นเอง คือก็มีคนให้ความสนใจในการอ่านหาประสบการณ์หาความรู้นะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆจ้ะ อย่าลืมนะคะ มนุษย์เป็นสัตว์ที่อันตรายที่สุดยิ่งกว่าสัตว์ เก้าสิบเก้า ชนิดอีกค่ะ เมื่อเทียบกับสัตว์ เก้าสิบเก้า ชนิด มนุษย์เป็นสัตว์ที่อันตรายที่สุด อยู่ที่ไหนเราก็อาจตายได้ด้วยการเข่นฆ่ากันเองจากน้ำมือของมนุษย์ด้วยกันค่ะ ก็ลากันไปเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ฟังหนังสือที่คุณลูกเลือกมาอ่านค่ะ ใน Charms ASMR Mode Book Reading ค่ะ เรามาพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ ว่าลูกจะเลือกหนังสือเกี่ยวกับอะไรค่ะ ลุ้นๆจ้า ให้กำลังใจคุณลูกให้กำลังใจคุณแม่ฝึกอ่านไปด้วยกันจ้ะ ก็ฝึกเรียนรู้แปลภาษาเดนมาร์กไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข บ๊ายบาย